So enigmatic, charismatic, got static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic, I can't live average, to be alive.
อ้นโดน ก็อ้น โดนนะพี่โดนนะอ้น
It up in the back cause I'm grabbing everything I want, get in my way and I'm stabbing. I'll be moving crowds till I'm six feet napping. They need another fix, hooked on like an addict.
มาอีก มาอีกเยอะเลย
I got my eyes on the prize and it's realized I wanna live till I die, make a difference right. I wanna give those in need
พี่ออฟวิ่งไปหาตรงที่ นั่นน่ะ
I wanna live every day like it's my
แป๊บนึง กระสุนที่หมด กระสุนที่หมด
I wanna change
ตายตาย
มีปุ๊บพวกผมลงมาได้สี่วันที่เป็นวันเรียน โดนทุกวันเลย
นั่นน่ะ
ตาย
ดีดี เฮียรอยิงอยากมันหนีเอาเพราะว่ามันต้องไปเอาของเสียงเงียบน่าจะไม่มา ต้องเตียงใหม่ก่อน
อีก
ไอ้เหี้ยเอ้ยลม
ผมกลับไปช่วยเขาก่อนไปดูดีกว่าไหม ไปนอนหน้าบ้านเลย วิ่งมาเลยก็ได้ผมขนของช่วยพี่ เส้นขาวดูสตรีมพี่ก็ได้
เอ้ยมันฆ่ามันดิกูไม่มีปืน
ดูดูขวาดูขวาดูขวา จอดไปอีก ไม่พี่อยู่ข้างล่างตอนนั้นไง
เอามันดิอ้น
นั่นแหละ นั่นแหละข้างหลังนั่นยิงมัน สองตัวเลย
ไอ้เหี้ยถ้ามีของพอน่ะ
เห็นตรงไปวะ
แต่ผมอ้อมลงไปแล้ว
อันนั้นลงไปแล้ว
โดดเข้าไป
เหี้ย เฮ้ยเอาเอาหน่อยดิ โอ้โหเหี้ยซีโฟโตกลัวมันจะคุมถ้ามันขึ้นบ้านได้นะถ้าบ้านมันโผล่
บ้านบ้านท็อปน่าจะขึ้นได้หมดแล้วอะ
โอ้โหเหี้ย ก็มาได้ด้วยเกี่ยว
มึงกันแหละ
บ้านไอ้หมูไม่บ้านผมด้วยบ้านไอ้หมูบ้านหมูด้วยเข้าใจไหม
บ้านมึง
ก็เป็นที่อย่างนี้เข้าให้กู
เขาเรียกว่าอะไรนะความเอากระทันหันน่ะ ถ่วงได้แล้วถ่วงได้แล้วถ่วงได้แล้ว
For the first time, never
เหี้ยเอ้ยมีดไม่มี
หมดยังข้างในบ้านหมดแล้วใช่ไหม
ตาย
เปลี่ยนเปลี่ยน ไอ้เอ้ยกูโดน
ยิงวิ่งแรกยิง
Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I need you, I think this is lust, not love.
ตาย
Feels so right.
มาสุ่มยิง
เจ็บยิงให้ถอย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 
โอ้โห
ไปยังคนไปยัง
เตรียม
มันเข้าไปไหน
โอ้ยเหี้ยยิงกู
ทำไมชื่อซ้ำกับพี่เติ้ลในชาติเอ้ย เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะตอนนั้น
ปั๊บ เม็ดปั๊บเดียว
เดี๋ยวหมูกลับกลับกลับมาเที่ยวก่อนเลย
เข้ามาอีกสองตัว ตายตาย
เล็งได้ยิงได้ จังหวะเล็งดูว่ะถ้าคือละบ้านพี่จบเข้าได้หมดแล้ว
หรือจะหมูหรือมือทำกำแพงให้เสร็จก่อน
พี่เข้าไม่ได้นะ แรกบ้านบ้านเดียวตรงนี้กับบ้านเต้ย ถ้าไปไอ้ปิ๊กปิ๊กก็โดนทุบเตียงพี่ครับ
โดนโดน
สี่คนแล้วไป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 
ตัวนะตายตัวนะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โอเค
รู้รู้รู้
เอาเข้าบ้านไปปล่อยเถอะเพราะว่าธง
ลงมาผมอยู่ เข้าบ้าน กดบอลระยะไม่ได้ มันระเบิดของทิ้งว่ะ
ไม่มีอะไร
เปิดหน้าไม่ได้
อยากเห็นสภาพบ้าน
มัน
เข้าเลยเข้าเลย
มันพังของเราตอนนี้
เข้าเข้าเข้าไปเข้าไป อย่าให้มันพัง
นี่กองกองกอง
สักยาทุกตึก
คือตอนนี้มันทำอะไร
บอกเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยสุดเตียง
กลัวมันจะ
ของเลยนี่
Every morning I wake up obsessed.
โอเคการเลย
เอาลงทิศหมดเลย
ฟันให้ระเบิด
ไอ้รถไม่ตาย
รถไปไหน
เจ็ดคน
ดำน้ำหมดแล้ว
ห้าสี่ห้าสี่เออห้าสี่ทีมทีมพร้อมกันเลย
อยู่แถวหมู่บ้านหมูเหรอ
ไม่ก็ บ้านหลังนี้ด้วยไง
ฮะหมูอยู่แถวหมู่บ้านไง
ใครใครโดนใครโดน ทิศ